สูตรลับสูตรลับ ท่านผู้ชมอย่าไปบอกใครนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง beemlight นะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ สองพันยี่สิบหก นะครับ เป็นเดือนแห่งความรักนะครับท่านผู้ชมครับ zone four extreme นะครับก็มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก็เป็นไอเทม valentine นะท่านผู้ชมนะ valentine Heart นะได้จาก เอ็น พี ซี มิเชลสไนเดอร์นะท่านผู้ชมนะ ก็เอาไปตีบวกครับ ไปตีบวกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบ อะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะ เออ แล้วก็เอาของที่ย่อยมาพวกเนี้ย พวกนม พวกเม็ดโกโก้กาแฟน้ำตรงน้ำตาลคาราเมล ขนมบงขนมเบื้อง ไม่ใช่นะท่านผู้ชมนะ ไปเรื่อยเลยกูเนี่ย เออนะ เอาพวกเนี้ยนะท่านผู้ชม ไปแลกกล่องนะ ไปแลกกล่องที่ เอ็น พี ซี มิเชลสไนเดอร์นะท่านผู้ชมนะ พอแลกแล้วปุ๊บ โอ้โห ผู้ชม พอไปแลกแล้วท่านผู้ชมสามารถเปิดอ่าไอเทมที่โคตรลั่นเลยนะท่านผู้ชมนะ ไม่ว่าจะเป็นหน้านะ ผมนะ status ประมาณนี้นะท่านผู้ชม ระดับ ultimate นะท่านผู้ชมก็ค่อย stop ดูนะท่านผู้ชม อืม โอ้โห ผู้ชม เสื้อเกงนี่ก็ลั่นเหมือนกันนะเนี่ยผู้ชม เออเนี่ย เสื้อเกงผมพวกนี้นะท่านผู้ชมนะ เออ เอาไปแลกนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นเอ่อกล่อง valentine นะท่านผู้ชมนะ อันนี้กล่อง ดี อี นะ เปิดก็ได้เป็นปีก โอ้โห โคตรสวยบอกเลย เป็นชุดน่ารักน่ารักนะท่านผู้ชมนะ อืม ประมาณนี้ท่านผู้ชม แล้วก็ทีเด็ดท่านผู้ชม ผมจะบอกเลยว่า Crimson Mystic มาแล้วท่านผู้ชม นี่ไง จากคำพูดเล่นๆนะ กลายเป็นเรื่องจริง โอ้โหท่านผู้ชม ผมจะบอกให้ Crimson Mystic เนี่ย มันได้มายังไงนะท่านผู้ชม ก็คือเอา Crimson Ultimate นะฮะ Crimson Ultimate ท่านผู้ชม บวกสิบนะ ไปย่อยที่เครื่อง nano machine นะท่านผู้ชมนะ และเอาเหรียญ Crimson นะ ไปแลกพวกชุด Crimson นะท่านผู้ชม ประมาณนี้นะชุด Crimson ผมบอกเลยว่าเผาโคตรแรงท่านผู้ชมนะ ไอ้เฮ้อเออเฮ้อเผาหมื่นสองคูณสองสองหมื่นสี่ท่านผู้ชมครับ โอ้โห จะเล่นกับใครเนี่ย Mythic เผาสองหมื่นสี่อ่ะท่านผู้ชม โล่ธงโล่ไทยก็มาคือวะเออเอามาเกดอนอย่างเงี้ย พุ่งเหรอ จิ้มที ขี้แตกบอกเลยท่านผู้ชม เออ ประมาณนี้ท่านผู้ชมนะ status ก็ค่อยๆ stop ดูนะมันเยอะ เดี๋ยวอีกหน่อยผมจะพาไปดูที่แรกนะ เออแล้วท่านผู้ชม ผมลืมแล้วก็มีเหรียญอาร์มาเกดอนท็อกซินนะกับพวก Midnight อะไรอย่างงี้นะท่านผู้ชม ไอเหรียญพวกนี้เหรียญ Crimson ด้วยนะ มันได้จากสว่านใหม่ด้วยนะท่านผู้ชมอืมก็อย่าลืมไปขุดกันนะ ได้สว่านใหม่นะไอพวกนี้ก็ได้จากสว่านใหม่ท่านผู้ชมแม่งก็ผสม mythic นะแล้วเอาไม่ใช่เออผสม mythic ถูกแล้วท่านผู้ชมโอ้ตื่นเต้นนะพูดผิดพูดถูกขออภัยนะผสม mythic แล้วก็เอาไปย่อยนะท่านผู้ชมนะก็จะได้เหรียญพวกนี้เพื่อไปแลกชุดนะสำหรับชุด valentine ก็จะมีประมาณนี้ท่านผู้ชม นี่นะ แล้วก็ปีกประมาณนี้ท่านผู้ชม แต่ว่าผมสนใจที่สุดก็คือเนี่ย โอ้โห Crimson Mythic มาจริงว่ะผู้ชม โคตรโหดนะ เออ แล้วก็มีอัปเดต matchmaking มาใหม่ผู้ชม อืม matchmaking มาใหม่นะ ของรางวัลก็ ประมาณนี้ท่านผู้ชมของรางวัลเยอะแยะมากมายนะท่านผู้ชมก็ไปหาเลือกดูเลือกเล่นได้นะ เออ ประมาณนี้ของรางวัลโอ้โห กล่องเรนดง random อะไรเพียบอืมอะไรวะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นเครื่องประดับไม่รู้เหมือนกันนะท่านผู้ชม แล้วก็เป็นอัปเดตอ่า map map war นะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาได้ยังเดี๋ยวไปดูก่อน เออเขาได้แล้วผู้ชม map war ใหม่นะท่านผู้ชมนะ เออ มุมมองคือกว้างขึ้น โอ้โห หรือเปล่าวะ ไม่รู้ว่ะเขาเหมือนเขาอัปเดตมาใหม่นะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวลองลงไปดูดิ มันมุมมองกว้างขึ้นหรืออะไรนี่แหละเขาไปอัปเดตมาประมาณนี้นะท่านผู้ชม หรือว่า map มันแคบมันมันใกล้ขึ้น อันนี้ไม่แน่ใจน่าจะใกล้ขึ้นหรือเปล่าผู้ชม แต่ว่าอัปเดตมาใหม่นี่บอกเลยว่าโอ้โหแบบ น่าจะเล่นง่ายกว่าเดิมเนี่ยผู้ชมมันน่าจะใกล้ขึ้นนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวเดินถึงนี่แล้วเออ เล่นน่าจะเล่นมันขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยผู้ชม ไปผู้ชมออกดีกว่า map war ประมาณนี้แต่ผมจะพาไปดูของทีเด็ดผู้ชม เออเดี๋ยวจะพาไปดูพวกทีเด็ดทั้งหลายนะท่านผู้ชมนะทั้งหลายทั้งแหล่นะท่านผู้ชมมาดูนะฮะ ก็จะมีพวก เอ่อ เนี่ยผู้ชม Mystic Armageddon นะเออ ผู้ชม โคตรตึงโคตรโหด ได้จากขุดด้วยนะท่านผู้ชมนะ แต่ว่าน่าจะขุดยากพอสมควรนะ ก็เป็น Abyss Mythic อันนี้มีมานานแล้วนะเอ้ยไม่ใช่ Abyss Mythic อันนี้เป็น Midnight แล้วก็เป็นอ่าที่ผมอยากจะดูที่สุดก็คือตัวนี้ผู้ชมเห็นไหม Crimson Ultimate ผู้ชม โอ้โห ไม่ใช่ Ultimate Mythic โอ้โห ลิ้นพัน Crimson Mythic นะ ใช้เหรียญ Crimson หนึ่งเหรียญนะท่านผู้ชม แล้วก็เงินหนึ่งร้อย เอ็ม เพื่อแลกนะ ผมว่าคุ้มอ่ะทำเซตนี้คือน่าจะจบที่สุดแล้วแหละ ไม่ว่าอะไรจะมาก็ช่าง เผามานาสองหมื่นสี่เนี่ยแบบ โอ้โห เป็นเซตที่แบบตึง บอกเลยว่าตึงเปรี้ยนะท่านผู้ชมนะ Crimson เป็นเซตที่ผมแบบ เป็นเซตที่ผมชอบที่สุดแล้วนะท่านผู้ชม ผมทำ Crimson ขายไปก็เยอะนะ ไม่รู้จะขายทำไมเสียดายชิบหาย มันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมสำหรับการใช้ Crimson นะ Crimson ย่อยนะ อันนี้เป็นสูตร สูตรลับ สูตรลับ ท่านผู้ชมอย่าไปบอกใครนะ เออ สูตรลับของผมนะ อันดับแรกฮะ ท่านผู้ชมมาส่อง มาส่องผุยมาส่องท่านผู้ชม Celestial ชิ้นไหนถูกเลงไว้ เท้าเสื้อ เท้าเสื้อ เสื้อเนี่ยเยอะ เท้าเสื้ออะไรเงี้ยผู้ชมเห็นไหม เออ พวกนี้นะ ส่องทำไม อันไหนถูกท่านผู้ชมดึงมาไว้นะ แล้วก็ไปส่อง crimson นะ ไม่รู้ crimson จะมีไหม มีเป็นบางชิ้นนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเสื้อ rare เนี่ยไอ้พวกนี้นะท่านผู้ชม ผมจะบอก เอาไปขึ้น เอาไปขึ้นเว้ย เอาไปขึ้นเจนนะ แล้วเราก็มาดูเนี่ยอะไรเนี่ยชิ้นละบางบางคนอาจจะรับได้ สาม เอ็ม สี่ เอ็ม นะ แล้วเราก็เอาพวกนี้ท่านผู้ชม แล้วก็เอาอะไรพวกนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่มันเยอะๆเนี่ยไปขึ้น ultimate เว้ย แล้วเราก็ตีอ๋อเน่าๆนะท่านผู้ชมนะ อาจจะใช้ใบไฮไฮแดง ไฮม่วง ไฮอะไรเงี้ย เออ ใบไฮใบ middle นะท่านผู้ชม บวกสี่บวกห้านะ แล้วก็ใช้เป็นใบอะไรนะ ใบ rare บวกแปดอะไรเงี้ย fortune บวกเก้าอะไรเงี้ยผู้ชม rare บวกแปด fortune บวกเก้าอะไรเงี้ย เออ fortune fortune ก็เท่าไหร่เองผู้ชม fortune น่าจะ น่าจะ น่าจะขุดได้อีกเยอะอยู่นะ ช่วงกิจกรรมเนี่ย แล้วเราก็บวกสิบโดย untouch นะท่านผู้ชม ถ้าไม่อยากเสี่ยงนะ เอาบวกสิบด้วย untouch นะท่านผู้ชม พอเราได้ใช่ไหม พอเราได้บวกสิบแล้วนะท่านผู้ชม โอ้โห untouch ขึ้นราคาว่ะ พอเราได้บวกสิบใช่ไหมเราก็เอาไปย่อยที่ตู้นาโนนะท่านผู้ชม เออตู้นาโนนะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้วยท่านผู้ชม แต่น่าจะเป็นผมนะคนแรกที่คิดได้นะ แล้วไปบอกเพื่อน เนี่ยนะท่านผู้ชม ตู้นาโนเราก็เอามาย่อยใช่ไหม เราก็จะได้เป็นเหรียญ เหรียญ crimson นะท่านผู้ชม เออ ท่านผู้ชมคิดภาพดูท่านผู้ชมไม่จำเป็นต้องเอาชิ้นแบบแพงๆนะเว้ยพวกหลังพวกอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะส่องหน้าส่องหลังให้ดูเนาะ ชิ้นแพงๆเงี้ยผู้ชม ชิ้นละเอ่อสิบกว่า เอ็ม เงี้ยไม่จำเป็นเว้ยผู้ชม เราเอาชิ้นถูกๆ หรือชิ้นที่เรามีนะ บวกกับ crimson นะ ไปผสมขึ้น อ่า ultimate แล้วก็บวกสิบอโง่ๆอเน่าๆ เอาไปย่อยครับท่านผู้ชม เราก็จะได้หนึ่งเหรียญแล้วนะ ในการทำ crimson mythic นะท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับช่อง beemlight อันนี้คือบางคนอาจจะไม่ชอบผมนะ เอออาจจะแบบผมไปขัดผลประโยชน์หรืออะไรผมไม่รู้นะนี่คือ ผมอยากจะตีแผ่อีกมุมหนึ่งนะที่บางคนอาจจะรู้หรือไม่รู้นะ แต่ถ้าไม่พอใจใครผมก็กราบขออภัยนะครับท่านผู้ชมครับก็มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งอะเนาะที่สสามารถทำให้ได้ crimson ultimate นะเออแบบพวกหลังพวกอะไรมันอาจจะมีราคาแพงนะ สิบ เอ็ม ยี่สิบ เอ็ม เงี้ยต่อชิ้นผสมครั้งหนึ่งก็แพงใช่ไหมอะไรบางชิ้นมันก็แค่ สอง เอ็ม สาม เอ็ม นะเออ สี่ เอ็ม ประมาณนี้นะหรือบางคนอาจจะมีเยอะๆซ้ำๆแล้วมาขึ้น ultimate แล้วบวกสิบอเน่าเพื่อไปย่อยเอาเหรียญทำ mythic แบบนี้ก็จะประหยัด มันก็ไม่ประหยัดหรอกทุกคนมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำได้แต่อาจจะประหยัดประหยัดกว่าการเราซื้อเซตทั้งเซตเพื่อไปย่อยนะมันประหยัดกว่าการซื้อเซตทั้งเซตเพื่อไปย่อยนะบางทีนะท่านผู้ชมนะเออก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็บอกแบบไม่กักนะเพราะผมก็แบบไม่อยากกักอะไรนะหลายหลายเรื่องผมรู้อะไรผมก็จะบอกนะท่านผู้ชมอาจจะไม่ถูกใจใครนี่ก็ขออภัยด้วยครับท่านผู้ชม ครับสำหรับช่อง beemlight วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ